บ้านเล็กๆหลังนี้ดูแล้วให้ความรู้สึกได้ทันทีถึงความอบอุ่น หากมองกันแค่ผิวเผินก็คงจะรับรู้ได้แค่ว่าเป็นบ้านของช่างติดตั้งจานดาวเทียมทั่วๆไป แต่ถ้าเราลองตั้งใจมองอีกครั้งพร้อมกับสังเกตดีๆ เราจะพบว่าสองสามีภรรยาคู่นี้ แม้จะใช้ชีวิตแบบสมถะเงียบสงบ แต่ก็ยังมีบางอย่างที่เป็นแง่คิดดีๆให้เราได้รับรู้ และเป็นแบบอย่างในการดำเนินชีวิตได้เป็นอย่างดีคุณสมวงศ์จำปาศักดิ์หรือช่างหนึ่ง และคุณณัฐการจอมพงรื่น สามีภรรยาคู่นี้เขาเคยใช้ชีวิตที่แตกต่างกับปัจจุบันอย่างสิ้นเชิง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานและการดำเนินชีวิต แต่ด้วยมุมมองที่มีอยู่ในตัวของเขานั้น สามารถนำมาสร้างสรรค์เรื่องดีๆให้กับสังคมของคนในอาชีพเดียวกันได้เป็นอย่างดี แต่จะเป็นอย่างไรเราไปฟังกันค่ะ
สวัสดีครับผมช่างหนึ่งตำบลดอนเจดีย์จังหวัดสุพรรณบุรีนี่แหละผมมาได้แฟนอยู่ที่วัดละหารศรีประจันอาชีพของผมก็คือยังไม่ได้เริ่มต้นยังไม่ได้มาทำดาวเทียม ก็ผมก็เล่นดนตรีทั่วไปเงี้ยผมทำหน้าที่เป็นนักร้องนำเห็นหนังหน้าอย่างเงี้ยนะอาจจะว่าดูแล้วก็คือว่าผมอาจจะร้องเพลงไม่ค่อยดีอาจจะมี บางทีฉันดูสับสน มีใครบ้างไหมสักคน ยอมทนรับฟังเรื่องราว ชีวิตหักเหกับการเล่นดนตรีคือช่วงนั้นมันเป็นยุคเงินบาทลอยตัวคือช่วงนั้นก็คือเป็นช่วงที่ดาวเทียมมันกำลังแพงอยู่แต่ถ้ามารายได้ช่วงนั้นดีมากๆเดือนหนึ่งทำแค่สี่ใบเนี่ยอยู่ได้เลยนะดีกว่าที่เราไปใช้อาชีพที่ผมพูดให้ฟังว่าคือเล่นดนตรีนักร้องมันสามารถที่เป็นหลักให้ครอบครัวได้เลยครับ เมื่อก่อนเคยเปิดร้านเป็นของตัวเองปัญหาของมันก็คือหนึ่งตัวผมเองก็ไม่มีเวลาด้วยบางทีผมเลยไปติดงานติดจานให้ลูกค้าเงี้ย เพราะว่าผมก็ต้องไปกับแฟนผมสองคนผมก็เลยตัดสินใจว่าผมปิดร้านแล้ววิ่ง service อาศัยว่าผมท่านลูกค้าของผมทุกวันเนี้ยก็เพียงพอแล้ว มันอยู่ได้ผมเลยตัดสินใจปิดร้านดีกว่าเพื่อลดค่าใช้จ่ายตรงนั้นลงไป ปัญหาดาวเทียมทุกวันเนี้ยที่มันเกิดขึ้นก็คือว่าจากว่าช่างมาตรฐานเนี่ยเสนอราคาไปเท่านี้ แล้วมาเจอช่างเล่ เสนอราคามาอย่างนี้มันก็จะมีการแตกต่างสุดท้ายช่างมาตรฐานทุกวันนี้ก็ต้องพยายามที่เพื่อจะเอาตัวให้รอดก็จะลงมาให้ได้ให้ใกล้เคียงจนช่างมาตรฐานทุกวันเนี่ยจะอยู่ไม่ได้อยู่แหละ การแก้ปัญหาตรงนี้ผมพยายามที่จะผูกมิตรกับช่างที่เป็นมาตรฐานคือมันสามารถที่เราให้จอยกันว่าราคาของเราต้องอยู่เท่านี้เท่านี้เท่านี้คนเราถ้าเป็นมิตรกันยังไงแล้วมันก็มันต้องมีแต่เรื่องดีคงมันคงไม่มีเรื่องที่ว่าแย่ลง คติของผมการทำงานของผมก็คือว่า ใส่ซื้อบริสุทธิ์ทุกอย่างเราคือเอาความเป็นจริงมาคุยกันหรือว่าการทำงานของเรา ก็อยากจะฝากไว้ว่า กับช่างมาตรฐานทุกพื้นที่ทั่วไปเกาะกลุ่มกันเป็นก้อนผมว่าปัญหาตัวเนี้ยมันจะค่อยทุเลาเบาบางลงไปดีกว่าที่เราจะมาเป็นศัตรูกันอะไรมันก็จะดีขึ้นดีขึ้นผมว่าครับผมฝากไว้เท่านี้ครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อณัฐการจอมพงษ์ลื่นค่ะ อาชีพเก่าก็คือเป็นพนักงานเซเว่นเป็นผู้ช่วยผู้จัดการค่ะ ก็ขอบคุณพี่หนึ่งอะค่ะ ที่สอนให้หนูเป็นคนที่เข้าสังคมได้มากขึ้น รู้จักมิตรภาพมากขึ้น รู้จักยิ้มขึ้น คุยเก่งขึ้น ขอบคุณค่ะ
ด้วยบุคลิกของช่างหนึ่งเป็นคนที่มีอัธยาศัยดี ลูกค้าและเพื่อนฝูงต่างก็รักใคร่สนิทสนม ดังนั้นความพยายามในการที่จะผูกมิตรกับช่างคนอื่นๆ จึงไม่ถือว่าเป็นอุปสรรคค่ะ อีกทั้งภรรยาที่มีความสามารถในการพูดคุยเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว ยังมาเพิ่มเติมความรู้ความสามารถให้กับตนเอง กับงานของตัวเองได้เป็นอย่างดี นี่แหละค่ะ แง่มุมดีๆที่พูดถึงของสองสามีภรรยาคู่นี้ เขาได้พิสูจน์ให้เราเห็นว่า แม้ว่าเราจะเป็นเพียงเสียงเล็กๆเสียงหนึ่ง แต่หากเอาเสียงทุกๆเสียงมารวมกัน มันก็สามารถกลายเป็นเสียงแห่งพลังที่ยิ่งใหญ่ พอที่จะทำให้เกิดประโยชน์กับสังคมส่วนรวมได้อย่างมีประสิทธิภาพ ขอขอบคุณคุณสมวงศ์จำปาศักดิ์หรือช่างหนึ่ง ที่มาเป็นแบบอย่างดีๆให้กับรายการช่างเด่นประจำสัปดาห์ของเราค่ะ อย่าเพิ่งกลัวกับการที่เราจะหันเข้าหากัน เพราะบางทีเขาก็คงคิดอยากจะคุยกับเราเหมือนกัน สมวงศ์จำปาศักดิ์